สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการบ้านพฤกษา 49 ค่ะ ในโซนบางใหญ่นั่นเอง ซึ่งที่นี่เดินทางสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะใช้รถยนต์ส่วนตัว หรือว่ารถไฟฟ้าค่ะ อยู่ใกล้กับสถานีคลองบางไผ่นะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับ Central เวสเกตค่ะ รวมไปถึงนะคะ ก็ยังอยู่ใกล้กับตลาดบางใหญ่ บิ๊กซีรัตนาธิเบศร์และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์อีกด้วยค่ะ ส่วนภายในโครงการนะคะ ก็มีทั้งระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมง มีสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็จะมีกล้อง CCTV เนี่ยคอยดูแลลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าตัวบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเลขที่ 71/1 ค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพื้นที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28 ตารางวาค่ะ จอดรถได้ 1 คันนะคะ เดี๋ยวด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงค่ะ ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับด้านหน้าและด้านข้างของตัวบ้านของหลังนี้นะคะ ก็จะมีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พื้นที่ด้านหน้าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำเป็นห้องอเนกประสงค์ได้นะคะ เป็นห้องรับแขกห้องทำงานได้ พอเดินเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยค่ะ ของตัวบ้านเองนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ เป็นโซฟาตัวใหญ่เลยค่ะ ชั้นวางทีวี มีการ built-in นะคะ ก็จะเป็นชั้นวางของไว้ให้เล็กน้อยค่ะ เดินลึกเข้ามาโซนด้านในนะคะ สามารถตั้งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ และทางด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยก็จะมีการ built-in ค่ะ ในส่วนครัวเอาไว้ให้แล้วเล็กน้อยด้วยค่ะ ภายในตัวบ้านเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำบริเวณด้านล่างนะคะ ก็สามารถอาบน้ำได้ค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ และสำหรับด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ก็มีการต่อเติมไว้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ซึ่งจะมีการเชื่อมต่อกับบริเวณด้านข้างของตัวบ้านด้วยนะคะ มีการ built-in เอาไว้ให้ค่ะ ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของนะคะ shelf เอาไว้จัดเตรียมอาหารต่างๆค่ะ ซิงค์ล้างจานนะคะ เราก็จะมีเครื่องดูดควันให้ด้วยค่ะ ชมบริเวณชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนยจะพาขึ้นไปชมชั้น 2 กันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย พามาชมห้องแรกกันนะคะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ หน้าต่างเนี่ยมีการติดเหล็กดัดเอาไว้ให้ทุกบานเลยค่ะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ มีส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะ ซึ่งห้องนี้ก็มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างขวางค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาด 6 ฟุตได้เลย หรือว่าอาจจะมีค่ะเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถวางได้แบบสบายๆเลยค่ะ และอีก 2 ห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ หน้าต่างเนี่ยมีการติดเหล็กดัดไว้ให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมอาจจะจัดทำนะคะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ หรือว่าอาจจะดัดแปลงค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระค่ะ และสำหรับห้องน้ำบริเวณชั้น 2 นะคะ จะอยู่กลางตัวบ้านเลยค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน ให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านพฤกษา 49 เริ่มต้นที่หน้า Central เวสเกต ขับตรงไปแล้วขึ้นสะพานกลับรถ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนแก้วอินทร์ ขับตามทางไปอีก 1.8 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 600 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่อยากแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ